ช่างหาญมาที่นี้เพื่อซ่อมลู่วิ่งไฟฟ้า เครื่องออกกำลังกายไม่ต้องกังวลทุกครา ไม่ว่าเครื่องไหนพังเราพร้อมซ่อมให้คุณ บริการด้วยใจไม่ว่าจะใกล้หรือไกล ช่างหาญบริการด้วยใจ พร้อมให้คำปรึกษาไม่คิดค่าใช้จ่ายเคลื่อนย้ายซ่อมแซมทุกยี่ห้อทุกแบบช่างหาญชื่อนี้คุณต้องจำไว้
อีกทีนึงเนี่ยพวกเนี่ยคราบพวกเนี่ย
ครับ
ใช่เดี๋ยวผมเอาหินเจียมาปาดออกใช้คนเดียว ถ้าหากว่าใช้ลายโคตรฝืด นั่นแหละครับสาเหตุหลักๆเนี่ยอนาคต
เวลา
ตกประมาณสัก อันนั้นเดี๋ยวผมมาดูดฝุ่นทำความสะอาดให้พอไม่ยาก ก็เป็นไปได้พอ ไม่รู้กี่วันวันนี้วันที่เท่าไหร่ ประมาณนั้นแหละพอครับสุขภาพแข็งแรงครับ <laughs> ใช่ใช่ใกล้
ทุกแบบช่างหาญชื่อนี้คุณต้องจำไว้